สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมบอมนนทัศน์ครับ
นาตาลีเพียแคมค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการที่เปิดพื้นที่ให้กับคนที่ชอบขายมาประชันฝีมือกันเพราะพวกเราคือ Superseller สุดยอดนักขาย
สุดยอดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์งานดีหรือสายแปลก บล็อกเกอร์สายฮาหรือขาลุย รีวิวเวอร์แบบบ้านๆหรือย่านไฮโซ อย่าปล่อยความสามารถให้รกร้าง มาสร้างโอกาสดีๆ ที่นี่กับเรา ส่งคลิปแนะนำตัวความยาวไม่เกิน สอง นาที มาที่ Facebook Superseller สุดยอดนักขาย คุณอาจได้เป็นดาวในรายการ
ในวันนี้นะคะเราเนี่ยบรรจงคัดสรรผู้เข้าแข่งขันเป็นกรณีพิเศษเลยอืม
ใช่แล้วครับเฮียครับเพราะวันนี้นะครับมีนักขายถึงสามท่านด้วยกัน
ค่ะ
เพราะว่าโจทย์ของเราเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ไปเจอกับนักขายท่านที่หนึ่งได้เลยนะครับคุณดีโอ คุณดีโอครับเราเป็นนักขาย ระดับไหนดีกว่า
ที่ต้องบอกว่าฝีมือในการขายนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดหรืออะไรอย่างนี้ผ่านมาหลากหลายรูปแบบมากนะฮะ
ครับไปเจอกับนักขายท่านที่สองของเราได้เลยนะครับสาวสวยคนนี้พร้อมมากจริงๆ
ค่ะ
ไปเจอกับเธอได้เลยนะครับคุณแอนนี่ คุณแอนนี่ครับเรามีประสบการณ์ทางด้านการขายหรือเปล่าครับ
จริงๆแล้วก็ยังไม่เคยขายอะไรจริงจังค่ะ แต่ว่าเคยเป็นพิธีกรมาก่อน ไม่แน่นะคะตำแหน่งพี่อาจเป็นของหนูก็ได้
ให้เขาขายแล้วกันเนาะเฮียเนาะเขาจะมาแย่งพิธีกรเราเราไม่ให้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ไปที่ท่านที่สามกันบ้างดีกว่า
อ่า
คนนี้เคยมารายการของเราแล้วไปเจอกับเขาได้เลยนะครับคุณฟิกซ์ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันเป็นรอบที่สองแล้ว
ก็คิดว่ารอบนี้ไม่น่าจะพลาดแน่นอน
และโจทย์ของเราในวันนี้นะครับก็คือโครงการทาวน์โฮมจากแสนสิริครับ
แสนสิริเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำที่ไม่ได้สร้างแค่ที่อยู่อาศัย แต่ต้องการสร้างพื้นที่ในการใช้ชีวิตให้กับทุกคนในครอบครัว เพราะแสนสิริเชื่อว่าช่วงเวลาดีๆ เกิดขึ้นได้ทุกวัน ตามแนวคิด Made for Life เพื่อชีวิตดีๆ ของทุกคน
แสนสิรินะคะไม่ได้สร้างแค่ที่อยู่อาศัยค่ะแต่ต้องการสร้างพื้นที่ในการใช้ชีวิตให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มีตัวแทนจากแสนสิริมาถึงสองท่านด้วยกันนะครับคุณธัญรัตน์วงศรีวัฒนกุลนะครับผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดโครงการและคุณเฉลิมขวัญคำสุระรองผู้จัดการส่วนการตลาดองค์กรครับ
ค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ Consumer Master คนเก่งของเราค่ะคุณเบลภาวันศินีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอแล้วครับ วันนี้โจทย์ของเรานะครับ
อ๋อ
บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากเพราะคือโครงการจากแสนสิริวันนี้โจทย์คืออะไรครับ
อืม ใช่
โจทย์ของเราในวันนี้นะคะจะคือทาวน์โฮมโครงการสิริเพสค่ะ จะเป็นทาวน์โฮมที่ ออกแบบทุกพื้นที่มาจากความเข้าใจนะคะ แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดของการใช้ชีวิตจากแนวคิดขยายทุกความชอบให้เป็นไปได้ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของทาวน์โฮมสิริเพลสเนี่ยคือใครครับ
สิริเพสนะคะจะเป็นทาวน์โฮมสำหรับคนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวนะคะ โดยมองหาพื้นที่ในการใช้ชีวิตในรูปแบบไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายค่ะ ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ
คุณลูกตาลต้องการให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยนำเสนอทางด้านใดบ้างคะ
โจทย์ของเราในวันนี้นะคะ เราอยากให้ผู้เข้าแข่งขัน present จุดเด่นของโครงการสิริเพสในแต่ละ location นะคะทั้งเรื่องของดีไซน์บ้าน ฟังก์ชันบ้านนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่ส่วนกลางค่ะ แล้วก็เรื่องของ location นะคะ และที่สำคัญคือเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยในโครงการค่ะ ที่ประกอบไปด้วย ลิฟต์ ยี่สิบสี่ ศูนย์สังเกตการระบบรักษาความปลอดภัยแบบ real time ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ทำงานเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีระบบรักษาความปลอดภัยในโครงการ
โครงการสิริเพลสที่เรานำมาเป็นโจทย์ให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านนะคะ มีอยู่สามทำเลด้วยกันค่ะ ทำเลที่หนึ่งนะคะ คือสิริเพลสประชาอุทิศเก้าสิบค่ะ ทำเลที่สองนะคะ คือสิริเพลสราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ แล้วก็ที่ที่สามนะคะ คือสิริเพลสบางใหญ่ค่ะ
คุณเบลครับในฐานะ Consumer Master โจทย์วันนี้ยากไหมครับ
การขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่มันจะต้องเป็นการประเมินลูกค้าก่อนว่าเป็นคนในไลฟ์สไตล์แบบไหนต้องการ Product แบบไหนใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นการ one way communication ก็ท้าทายสามคนมากๆเลยแต่อยากจะไปแข่งเองมากเลยค่ะ
และช่วงหน้านะครับเราจะมาดู selling clip ของพวกเขากันว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นสุดยอดนักขายในรายการ Super Seller สุดยอดนักขา
สุดยอดนักขาย
ย
ด้วยความที่เป็นรีวิวบ้านอะเนาะคือมันเป็นอะไรที่มันมี detail อยู่แล้ว ซึ่งก็พยายามที่จะกระชับให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ในส่วนของการเตรียมตัวนะครับ เราก็ต้องทำข้อมูลเกี่ยวกับตัว Product ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครั้งนี้จริงๆทำการบ้านเยอะมาก เราไม่เคยขายบ้านอะเนอะอันนี้บอกก่อน ซึ่งมันก็ยากอยู่
กลับเข้าสู่รายการ Super Seller สุดยอดนักขายนะครับ ซึ่งสินค้าสุดพิเศษของเราในวันนี้ก็คือ สิริเพลสโครงการทาวน์โฮมคุณภาพจากแสนสิริครับครับ
แต่ก่อนที่จะไปดู selling clip เนี่ยเราจะต้องให้คุณลูกตาลแล้วก็คุณแก้วเนี่ยย้ำ keyword ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โครงการสิริเพลสประชาอุทิศเก้าสิบนะคะ เป็นโครงการที่มีทะเลสาบขนาดใหญ่กว่าสองไร่ อยู่ด้านหน้าโครงการนะคะ มากไปกว่านี้เนี่ยฟังก์ชันภายในบ้านนะคะ ก็ยังปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ของทุกคนในครอบครัวเช่นกันค่ะ
และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้นะคะ มีคลับเฮาส์ที่มีสระว่ายน้ำพร้อมห้องฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ครบครันค่ะ รวมถึงดูแลความปลอดภัยในโครงการนะคะ ด้วยระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานแสนสิริค่ะ ที่ประกอบไปด้วย Lift ยี่สิบสี่ นะคะ ที่เชื่อมต่อกับเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยในโครงการค่ะ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีค่ะ
คุณเบลล่ะครับ มีคำแนะนำอะไรเป็นคำแนะนำสุดท้ายให้กับน้องแอนนี่บ้างครับ
อยากให้ทุกคนเนี่ยถ่ายทอดออกมาให้มันมีความเข้าใจง่าย เข้าถึงง่ายนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเวลาถ่ายทอดออกมาเนี่ยจะต้องจับต้องได้ด้วย
และตอนนี้ครับทุกคนครับ
ค่ะ
Selling Clip ของน้องแอนนี่ก็พร้อมแล้ว กรรมการพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดู Selling Clip ของเธอได้เลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะนี่พามาอยู่กันที่สิริเพลสประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ ที่นี่นะคะเขาบรรยากาศดีมากเลยค่ะ หน้าหมู่บ้านนะคะ มีทะเลสาบขนาดกว่า สอง ไร่ให้ลูกบ้านนะคะ ได้พักผ่อนหย่อนใจ และที่สำคัญนะคะทำเลของเขาดีมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้ทางด่วนดาวคะนองนะคะ แถมอยู่ใกล้วงแหวนรอบนอกสุขสวัสดิ์อีกด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขามีระบบรักษาความปลอดภัยแบบเข้มข้นมากๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ที่นี่นะคะเขาได้ใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Video Analytics ระบบการสแกนนะคะ และที่สำคัญก็คือ Digital Fence นะคะ หรือว่าระบบรั้วอัจฉริยะที่จะแจ้งเตือนทันทีเวลามีคนบุกรุกเข้ามา ซึ่ง สาม ระบบนี้นะคะ ก็จะเชื่อมต่อไปยัง Lift ยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์สังเกตการระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่มีเฉพาะของโครงการของแสนสิริเท่านั้น ทุกคนคะและตอนนี้นะคะนี่ก็เข้ามาอยู่ที่บ้าน Loft หนึ่งสามสาม ทาวน์โฮมคุณภาพจากแสนสิริเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่ง type นี้นะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางเมตรค่ะ ที่สำคัญนะคะ จุดนี้สามารถรับแสงได้จาก สอง ช่องทางทำให้เรารู้สึกโปร่งโล่งสบายค่ะ และบ้าน type นี้นะคะ เราจะมีพื้นที่ด้านข้างบ้าน เพิ่มมา สอง เมตรแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกวันนี้มากเลยค่ะ การปลูกต้นไม้นะคะ ขยับไปมุมนู้นนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องอเนกประสงค์ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะมีไลฟ์สไตล์ชอบทำงานชอบดูหนังฟังเพลงก็สามารถที่จะจัดห้องนี้เป็นแบบบ้าน type ตัวอย่างได้ และบ้าน type นี้นะคะ ด้านบนจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ และด้านหลังของนี่ตรงนี้นะคะก็คือ สอง ห้องนอนค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำด้านนอกค่ะ Master Bedroom ที่นี่นะคะกว้างมากๆเลยค่ะ หน้ากว้างเต็มหน้าบ้านเลยนะคะ และที่สำคัญเพดานสูงมากสูง สามจุดเจ็ด เมตรเลยค่ะ กว้างขวางโปร่งโล่งสบายสุดๆเลย เดินมาตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะจัดเป็นในส่วนของห้องแต่งตัวได้ด้วยค่ะ และด้านนี้นะคะก็คือห้องน้ำในตัวห้องนอนนี่เองค่ะ มาแบบครบทุกฟังก์ชันจริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะนี่อยู่ที่ Siri Club ค่ะ ซึ่งเป็น Club House ของที่นี่นะคะ ลูกบ้านสามารถที่จะมาใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาให้ความสำคัญเรื่อง Facility รวมถึงการรักษาความปลอดภัยนะคะ ระบบเทียบเท่ากับโครงการบ้านเดี่ยวเลยค่ะ
คุณแอนนี่ รู้สึกยังไงบ้างหลังจากได้ดู selling clip ของคุณแอนนี่ครับ
พูดได้เป็นธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายทอดจุดขายได้ครบเลยนะคะ มีการยกตัวอย่างประกอบก็ทำให้คนฟังเนี่ยสามารถจินตนาการตามไปได้อะค่ะ
เขาค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ครบนะคะ มีการยกตัวอย่างทำให้เห็นภาพได้
ครับ
อันนี้หนูเป็นเด็กที่มีเสน่ห์มากๆ เวลา present ออกมาเนี่ยน้ำเสียงมีความจริงใจ ถ้าจะแนะนำแอนนี่พูดอีกสักหน่อยในเรื่องของฟังก์ชันสำหรับคุณผู้ชายบ้าง วันนี้แอนนี่จะไม่มีที่ติเลยค่ะ
เราไปดู location ที่สองดีกว่าค่ะ เป็นสิริเพสนะคะ ราชพฤกษ์พระรามห้า
ค่ะสำหรับโครงการสิริเพสราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ อยู่ใจกลางถนนราชพฤกษ์นะคะ สามารถเดินทางสะดวกสบายเข้าเมืองก็ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะด้วยรถยนต์ส่วนตัว หรือว่าด้วยรถไฟฟ้าค่ะ
โครงการนี้จะมีสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic ยี่สิบหก เมตรค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับ selling clip ของคุณดีโอก็พร้อมแล้ว
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดู selling clip ได้เลยครับ
วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาอยู่ที่สิริเพลสราชพฤกษ์พระรามห้านะฮะ เชื่อมต่อทุกจุดสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนราชพฤกษ์ถนนพระรามห้าหรือว่าถนนรัตนาธิเบศร์ให้คุณสะดวกทุกการเดินทางครับ ส่วนเรื่องของความปลอดภัยบอกเลยว่าหายห่วงครับ อย่างเมื่อสักครู่ที่เราเจอพี่ๆรปภเนี่ยทุกคนได้รับการ train นะฮะตามมาตรฐานระบบรักษาความปลอดภัยของแสนสิริดูแลคุณตั้งแต่หน้าโครงการแบบนี้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ Loft หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นบ้านขนาดกลาง มาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตารางเมตร เทียบเป็นตัวเลขอาจจะงงเทียบเป็นขนาดรถยนต์ดีกว่า สามารถเข้ามาจอดได้ถึง สอง คันใหญ่ ๆ เลยนะฮะนี่ครับเข้ามาในตัวบ้านนะฮะก็จะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นนะครับของบ้านสไตล์ modern loft แบบนี้นะฮะให้คุณผ่อนคลายจากการทำงานนะครับเหน็ดเหนื่อยจากด้านนอกมาแล้วกลับบ้านมาพักผ่อนให้สบายใจนะฮะส่วนด้านหลังตรงนี้ครับเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะฮะจะทำอะไรก็ได้ตามแต่ที่คุณต้องการเลยนะครับก่อนจะมาถึงชั้นสองนะฮะอยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับนี่เลยฮะช่องแสงธรรมชาตินั่นเองครับผมช่องนี้จะรับแสงจากพระอาทิตย์ด้านนอกนะฮะเพิ่มบรรยากาศเพิ่มความอบอุ่นให้กับบ้านของเรา และที่สำคัญเมื่อมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นคุณก็ประหยัดค่าไฟได้ด้วยนะครับทีนี้เมื่อเรามาถึงชั้นสองนะฮะคุณก็จะเจอกับสามห้องนอนด้วยกันและอีกหนึ่งห้องที่เดียวภูมิใจนำเสนอครับตามเดียวมาเลย นี่ครับห้องนอนห้องใหญ่นั่นเองนะฮะเพดานสูงเป็นพิเศษครับห้องนี้เพิ่มความสบายไม่อึดอัดนะฮะทำให้คุณรับเช้าวันใหม่อย่างแจ่มใสแน่นอนเดินทางมาถึงพื้นที่ส่วนกลางนะฮะหรือว่าซีรีคลับนั่นเองครับเริ่มต้นจากขวามือที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะนี่คือสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือขนาด Half Olympic ยี่สิบหก เมตรนะครับว่ายกันได้แบบสะใจเลยยังไม่พอนะฮะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นห่วงลูกหลานนะครับที่นี่แยกสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะฮะว่ายได้ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนหรือถ้าเกิดอยากออกกำลังกายนะครับนี่เลยฮะฟิตเนสก็มีอุปกรณ์ครบครันครับถ้าคุณผู้ชมกำลังมองหาทาวน์โฮมสวยๆแบบนี้อยู่นะฮะพร้อมกับพื้นที่ใช้สอยแบบจัดเต็มให้สิริเพลสราชพฤกษ์พระรามห้าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ
คุณดิโอ เป็นยังไงบ้างครับ คุณแก้วคุณลูกตาลครับ หลังจากได้ดู selling clip ของ ดี โอ ครับ
คืออธิบายได้ดีมาก แล้วก็อธิบายได้จุดขายได้ค่อนข้างครบ จะมีนิดนึงแล้วกันค่ะเพราะว่าตอนเริ่มเห็นอธิบายเรื่อง
ครับ
security อะนะคะแต่ว่าเป็นการเดินผ่านตรงทางเข้าเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดมีการหยุดอธิบายตั้งแต่ตรงทางเข้าคล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านะคะ ก็จะทำให้เหมือนเวลาฟังเนี่ยสามารถเห็นภาพไปด้วย
อ่า
ก็รู้สึกคล้ายๆกับคุณแก้วนะคะ คือคุณดีโอเนี่ยค่อนข้างทำได้ดี แต่ว่าคุณดีโอเนี่ยก็จะมีการยกตัวอย่างข้อดีของสิ่งที่ทางโครงการมอบให้ อย่างเช่นว่าช่องแสงช่วยในการประหยัดไฟหรืออย่างนี้ก็ช่วยทำให้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ดี โอ เนี่ยเขามีความคล่องแคล่วว่องไวในเรื่องของการที่จะเล่าเรื่องราวดีกว่า และสินค้าแบบนี้เนี่ยที่เป็นสินค้าที่มีราคาเนี่ยต้องการเซลล์แบบนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะฮะ
และสถานที่สุดท้ายนะครับก็คือที่สิริเพลสบางใหญ่นั่นเอง
ค่ะ
สิริเพลสบางใหญ่นะครับมี keyword อะไรสำคัญบ้างครับ คุณแก้วครับ
โครงการนี้นะคะมีส่วนกลางที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายนะคะ เริ่มต้นกันด้วยที่สนามเด็กเล่นนะคะ หรือ educational playground นะคะ ที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีลานบาสเกตบอลนะคะ ที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวนะคะ สามารถมาฝึกทักษะการเล่นบาสเกตบอลด้วยกันได้ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ โครงการนี้นะคะก็จะมีแสนสิริ Backyard นะคะ ที่มีผักสวนครัวนะคะ ลูกบ้านเนี่ยสามารถนำมาเก็บไปประกอบการทำอาหารได้ค่ะ
เอาละครับ และตอนนี้นะครับคุณฟิกซ์ก็พร้อมแล้วสำหรับ selling clip ของเขานะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ
วันนี้เราอยู่ที่สิริเพชรบางใหญ่ ผมบอกเลยว่า location จากตัวโครงการไปถึงเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยใช้เวลา สิบ นาที เส้นทางการเดินทางมาที่นี่นะครับ มีถนนรัตนาธิเบศร์นครอินทร์และทางด่วนศรีรัตน์จากตัวทางด่วนมาถึงโครงการเนี่ยใช้เวลา สิบห้า นาทีเองครับ แค่เดินมาผมก็รู้สึกถึงความปลอดภัยแล้วนะครับ เพราะทางโครงการเนี่ยเขามีการ train รปภมาอย่างดี ก่อนที่จะมาทำงานในโครงการนะครับ ลูกบ้านสบายใจได้เลย แล้วทางประตูเนี่ยนะครับเขามีระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับที่สามารถให้ลูกบ้านเนี่ยขับผ่านได้เลยนะครับ แล้วมีประตูอีกชั้นหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าปลอดภัยจริงๆนะครับ แล้วที่นี่คือพื้นที่สีเขียวอีกที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกกันว่าแสนสิริแบ็คยาร์ดนะครับ ไว้ปลูกพืชสวนครัวนะครับ ให้ลูกบ้านได้ทานกัน และนี่นะครับคือพื้นที่สีเขียวของโครงการสิริเพชรบางใหญ่นะครับ ผมบอกเลยว่ามีพื้นที่สีเขียว กว้างมากนะครับ พอเดินมาด้านนี้ก็จะเจอแป้นบาสขนาดใหญ่มาก ผมบอกเลยว่าทางโครงการนะเขาให้ส่วนกลางมาอย่างเยอะจริง ๆนะครับ แล้วพอเดินมาอีกนิดเดียวเลย จะเจอสนามเด็กเล่นนะครับ เขาเรียกว่า Educational Playground นะครับ บอกเลยว่าเด็กๆ หรือว่าสำหรับลูกบ้านนะครับที่มีเด็กเล็กนะครับ สามารถที่จะให้น้องๆเนี่ยมาออกกำลังกายตรงนี้ได้เลย แล้วที่นี่คือสิริคลับนะครับ ด้านนี้เป็น co-working space อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฟิตเนสนะครับ มีอุปกรณ์ออกกำลังกายครบครันเลยสระว่ายน้ำเนี่ยเขาเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระเด็กเอาไว้ แล้วก็สระผู้ใหญ่ ความลึกเนี่ย เมตรสามสิบ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่แบบบ้าน Loft หนึ่งสามสามนะครับ ความกว้างของหน้าบ้านเนี่ยมีความกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร ซึ่งสามารถจอดรถได้สองคันแบบสบายๆเลย โอ้โห ใหญ่มากโล่งมากเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะตกแต่งตามไลฟ์สไตล์ของลูกค้าได้เลย ผมบอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆนะครับ แล้วเราก็มาอยู่กันที่ชั้นสองแล้วนะครับ บริเวณชั้นนี้นะครับจะมีห้องน้ำสองห้อง จะมีห้องน้ำส่วนกลาง และจะมีห้องน้ำอยู่ในห้อง Master Bedroom อยู่ทางด้านนี้เลย ผมบอกเลยพอเข้ามาในห้องนี้แล้วรู้สึกเลยว่าห้องมันกว้างมากเลยนะครับ จากพื้นเนี่ยถึงเพดานนะครับสูง สามจุดเจ็ด เมตร สำหรับคนที่อยากจะมีบ้านใหม่นะครับสิริเพชรบางใหญ่ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่า ยังไงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบายครับ
คุณปิ๊กครับ เป็นยังไงบ้างครับ คุณแก้วและคุณลูกตาลครับ
ข้อหนึ่งเลยที่ชอบของคุณฟิกเนี่ยก็คือสามารถอธิบายตัว location เนี่ยเทียบกับแหล่งไลฟ์สไตล์โดยรอบนะคะทำให้เห็นภาพมีการพูดถึงระยะเวลาการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถไปที่ต่างๆเนี่ยโดยใช้เวลานิดเดียวเองนะคะ
เขาค่อนข้างใส่ใจในทุกรายละเอียด อันนี้มันก็เลยอาจจะทำให้วิธีการเล่าเรื่องอะค่ะไม่ได้โฟกัสในเรื่องที่สำคัญ มันก็เลยอาจจะทำให้คอน sumer ที่ดูเนี่ยค่ะอาจจะเหมือนแบบไม่ได้เห็นในสิ่งที่โครงการต้องการจะเน้นจริงๆนะคะ
วันนี้นะขาดแค่คอนเทนต์ที่มันเนียน มันไม่เนียนไปมันเป็นการประติดประต่อ แต่ชอบมากๆค่ะที่ฟิกลงไปเล่นนั่งโซฟานั่งอะไรสัมผัสจริงๆ มันดูแล้วเข้าถึงง่ายนะคะ ก็ต้องขอชื่นชมตรงนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้เวลา Consumer Master และกรรมการของเราเนี่ย
ค่ะ
คิดก่อนดีกว่า และช่วงหน้าเรามาติดตามกันว่าใครจะเป็น Superseller สุดยอดนักขาย
เขาก็เราก็อยากให้แบบได้ช็อตหรือว่าได้สิ่งที่มันดีที่สุดออกมาแล้ว ก็มีการเช็คแล้วนี่ว่าก็ค่อนข้างที่จะพอใจมากค่ะ
ผมทำงานพิธีกรมาค่อนข้างจะรู้จังหวะจากโคนว่าเราควรจะพูดอย่างไรเพื่อปิดการขายครับ
ฉันมั่นใจมาก เพราะว่าฉันเตรียมข้อมูลทุกอย่างมาอย่างดีและอย่าง perfect
ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะคะที่ได้มาเห็นผู้เข้าแข่งขันทุกๆคนนะคะก็มีความสามารถมากๆเป็นรายการที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะคะที่อยากที่จะก้าวเข้ามาเป็นนักขายสามารถเรียนรู้เทคนิคดีๆแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยค่ะ
และช่วงนี้นะครับเราก็จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็น Superseller สุดยอดนักขายนะครับกับสิริเพลสโครงการทาวน์โฮมคุณภาพจากแสนสิริครับซึ่งตอนนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจโครงการสิริเพลสนะครับจากทางแสนสิริก็มีโปรโมชั่นดีๆให้กับทุกคนนะครับก็คือจ่ายศูนย์บาทนานสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เดือนด้วยกันพร้อมทั้งเขานะครับก็มีบริการนะครับ Home Financial Planner นะครับที่ปรึกษาด้านการวางแผนด้านการเงิน
อืม
จากแสนสิริที่ทำให้การซื้อบ้านเป็นเรื่องที่ง่าย
ค่ะ แต่แค่นี้ยังไม่พอค่ะน้องบอมสำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะที่ชม
ครับ
Superseller อยู่จะต้องได้รับโปรพิเศษมากกว่านั้นอีกค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปกระแสะคุณแก้วนิดหนึ่งฮะ
ครับ
ให้มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ชมทางบ้านค่ะ
สำหรับผู้ที่ชมรายการ Super Seller นะคะ ถ้าเกิดสนใจโครงการ Siri Place นะคะ โครงการใดก็ได้เนี่ยรับส่วนลดเพิ่มทันทีเลยค่ะ สองหมื่น บาท เมื่อจองและโอนกรรมสิทธิ์ภายใน สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ
อืมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสามารถแจ้งขอรับสิทธิ์โปรพิเศษนี้ได้ที่แสนสิริ คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งหกแปดห้า ค่ะอืม
ใช่แล้วนะครับและตอนนี้นะครับทุกคนครับเราถึงเวลาแล้ว
อ่า
จะมารู้แล้วนะครับว่านักขายคนไหนในสามคนนี้จะเป็นสุดยอดนักขายของเรานะครับคนที่หนึ่งนะครับคุณดีโอ
ค่ะ
จากโครงการ
ราชพฤกษ์พระรามห้า
และคนที่สองนะครับน้องแอนเน่นะครับจากโครงการ
ประชาอุทิศเก้าสิบ
และคนสุดท้ายนะครับคุณฟิกซ์จากโครงการ
บางใหญ่ค่ะ ผู้ชนะ Superseller ในวันนี้นะคะ ได้แก่
คุณแอนนี่ค่ะ
คุณแอนนี่ค่ะ
คุณแอนนี่ คุณแอนนี่ชนะไป
ทุกคนคะการจะเลือกซื้อบ้านสักหลังนะคะ สิ่งที่ผู้หญิงอย่างเราต้องคำนึงถึงเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือการรักษาความปลอดภัยค่ะ
น้องแอนนี่เนี่ยก็มีการยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็อธิบายสามารถที่จะจินตนาการตามได้ แล้วก็เข้าถึงตัว Product ได้อย่างดีอะค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะกับคุณแอนนี่ค่ะ นี่ และที่สำคัญนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะคนที่ชม Superseller สามารถแจ้งขอรับสิทธิพิเศษได้ที่แสนสิริ คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งหกแปดห้า ค่ะ
และต้องขอขอบคุณนะครับแสนสิรินะครับที่มาบอกถึงจุดเด่นโครงการดีๆอย่างสิริเพลสนะครับให้กับพวกเราได้รู้กันนะครับต้องขอขอบคุณคุณแก้วและคุณลูกตาลมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือผู้เข้าแข่งขันของเราค่ะคุณดีโอนะคะแล้วก็คุณฟริกค่ะขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
และรวมทั้งถึง Consumer Master ของเราด้วยนะครับ คุณเบลพวันศินีนะครับที่มาแนะนำทุกอย่างให้กับเจ้าของสินค้าของเราครับ
อืม ค่ะตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
และต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ สีและเคมีภัณฑ์จาก ที โอ เอ
แบรนด์ซุปไก่สกัดค่ะ
Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
สูตรสวยๆจากสูตรซีเร็คค่ะ
และกลับมาเจอพวกเราได้นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ
เวลาดีๆนะคะหกโมงยี่สิบนาทีค่ะ
กับพวกเรา Superseller สุดยอด
สุดยอดนักขาย